สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำยำหนังหมูใส่มะพร้าวคั่วกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีหนังหมูเนี่ยเราซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปต้มให้สุกต้มให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ตะไคร้ซอย พริกจินดาสีแดง น้ำปลา หอมแขก มะพร้าวคั่ว มะพร้าวคั่วเนี่ยเราซื้อมะพร้าวที่ขูดนะคะ แล้วก็นำไปคั่วด้วยไฟอ่อนให้ได้เป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ถั่วลิสงคั่ว มะนาว น้ำตาลเคี่ยว น้ำพริกเผา กะทิเราก็นำไปตั้งไฟนะคะ ให้แค่พอร้อนไม่ต้องให้เดือด แล้วก็พริกแห้งทอดค่ะ ใบสะระแหน่ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือยำกันเลยค่ะ น้ำพริกเผา เราใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา 3ช้อน น้ำตาลเคี่ยวเราใส่1ช้อนค่ะ เพราะน้ำพริกเผาก็มีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปอีก กะทิเราก็ใส่ประมาณ1ถ้วยค่ะ บีบมะนาวค่ะ มะนาวเราใส่1ลูกครึ่งก่อนนะคะ เราคนให้น้ำพริกเผาละลายก่อน น้ำพริกเผาละลายแล้วก็ชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ ยำหนังหมูนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานนำนะคะ เปรี้ยวแล้วก็เค็มค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เราก็จะใส่พริกจินดาสีแดงค่ะ เพิ่มสีสัน หนังหมูก็ตามชอบได้เลยค่ะ นี่เราก็จะใส่หอมแขกค่ะ จะใส่หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะคะ ตะไคร้ซอยเลยค่ะ มะพร้าวคั่วค่ะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ ยำหนังหมูนะคะ รสชาตินำวันนี้ก็จะไม่เผ็ดนะคะมะพร้าวคั่วเดี๋ยวเราใส่ให้หมดเลยก็ตามชอบเลยค่ะ ใบสะระแหน่เพิ่มความหอมค่ะ พริกแห้งทอดค่ะ เพิ่มความเผ็ด คลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะยำหนังหมูใส่มะพร้าวคั่ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำหนังหมูใส่มะพร้าวคั่วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ